ครับก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้หัวข้อนะครับเราจะเป็น หัวข้อที่ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็ อยู่กับวงการกล้องมานานมากนะครับ ก็คือ ผมขอใช้ topic ว่า โตขึ้นหนูจะเป็น full frame นะครับ นั่นเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาเราพูดถึงการเล่นกล้อง โดยเฉพาะเวลาที่เราไป เข้าเว็บบอร์ดนะครับ เว็บบอร์ดโดยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราถามว่าเอ๊ะกล้องอะไรดี โดยส่วนใหญ่เราก็จะถูกผลักดัน นะครับให้ไปทาง full frame ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็จะทราบว่าตัวกล้อง full frame เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัตินะครับ เฉพาะตัวของเขาที่มีจุดเด่น ในแง่ของ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ นะครับ เวลาเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ องค์ประกอบทางด้านฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นการรับแสง นะครับได้ดีมีประสิทธิภาพ เมื่อการรับแสงได้ดีมีประสิทธิภาพ มันก็ทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยสามารถทำได้ง่ายดายมากขึ้น แล้วก็การที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่ก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า depth of field ดีขึ้น นะครับภาวะเซ็นเซอร์ใหญ่ก็ทำให้การออกแบบตัวเลนส์นะครับ มีความ ยุ่งยากมากขึ้นเพราะว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งปัจจัยในเรื่องของความใหญ่โตเนี่ยมันทำให้มันเกิดทั้งข้อ เด่นแล้วก็ข้อด้อยนะครับข้อด้อยหลักๆเลยก็คือราคา ทีนี้ปัญหาของการเลือกกล้องโดยส่วนใหญ่ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะที่จะแนะนำนะครับถ้าเราเข้าไปในเว็บบอร์ด นะครับก็คงคล้ายๆกับ ชีวิตเราในวัยเยาว์ นะครับวัยเยาว์ตอนเราเป็นเด็ก นะครับสมัยผมเป็นเด็กแล้วกัน เวลาที่คุณครูมักก็ชอบถามว่าไอ้โตขึ้นหนูจะเป็นอะไร นะครับซึ่งณตอนนั้นณความสามารถตอนนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมี อาชีพให้เลือกอยู่ไม่มากนัก นะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพเป็นอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นพยาบาลซึ่งก็คือกลุ่มอาชีพเดียวกันนะครับอาชีพที่เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยก็อย่างเช่นอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจนะครับอาชีพที่ว่าด้วย การคำนวณ ก็จะเป็นอยากเป็นวิศวกรอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะครับหรืออาชีพที่เขาเรียกว่า มีประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ มีเกียรติ ก็คือเราก็อยากเป็นอาชีพครูหนูอยากเป็นครูครับ แต่จริงๆแล้วในอาชีพนะครับในอาชีพ ในจริงๆเนี่ยเราค้นพบว่าอาชีพในโลกเนี่ยมันมีมากกว่า 4,000 อาชีพ ซึ่งทุกอาชีพก็ล้วนแต่ผมเชื่อว่ามันมีเกียรติแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ทั้งสิ้นมันขึ้นกับมุมมองไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นคนกวาดถนนคุณจะเป็น ยูทูบเบอร์คุณจะเป็น คนล้างจานคุณจะเป็นคนขับแท็กซี่คุณจะเป็นตากล้อง อิสระคุณจะเป็นตากล้องสมัครเล่นนะครับคุณจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณจะเป็นทางด้าน R&D คุณจะเป็น นักขายก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงอาชีพตัวเองนะครับเลี้ยงตัวเองได้ทั้งสิ้นนี่ปัญหาคือว่าเวลาที่เราเข้าไป เสพข้อมูลนะครับในตัวเว็บบอร์ดนะครับหลายคนก็จะบอกว่า เป้าหมายสุดท้ายก็จะเป็น full frame นะครับถามว่ามันเป็นหลักการอะไรก็เป็นหลักการเดียวกับ โตขึ้นหนูจะเป็นอะไร นะครับจริงๆแล้วคนที่ เล่นกล้องนะครับเล่นกล้องเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายนะครับก็คือจุดมุ่งหมายหลายอย่างนะครับหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอยากที่จะแค่เอา ได้กล้องสักตัวหนึ่ง แล้วมาถ่ายภาพให้บุคคลนั้นเป็นที่รักนะครับถ่ายภาพแฟน ถ่ายภาพท่องเที่ยวบ้างนะครับในกลุ่มนี้นะครับจริงๆแล้วเขาใช้กล้องอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกล้อง คอมแพคขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งมือถือก็สามารถถ่ายได้เช่นกัน ส่วนคนที่บอกว่าผมอยากเรียนรู้เรื่องเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับและอยากจะศึกษา เพื่อที่จะไปรับงานถ่ายภาพบ้างนะครับหรือว่าฝึกหัดถ่ายภาพเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว mirrorless ขนาดเล็กนะครับอย่าง Micro Four Thirds หรือว่าจะเป็น dslr นะครับอย่าง APS-C มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเข้าใจคุณลักษณะนะครับ หลักๆของการถ่ายภาพเนี่ยที่อยากจะได้ภาพสวยเนี่ยนะครับการที่ได้ภาพสวยออกมาเนี่ย มันก็มีหลักอยู่เพียงแค่ไม่กี่อันอันดับแรกก็คือ ทำอย่างไรที่ภาพจะคมนะครับทำอย่างไรที่ภาพจะคม การที่ภาพจะคมก็คือคุณก็ต้องเรียนรู้วิธีการนะครับในการที่จะถือกล้องนะครับให้มีความนิ่งก่อนนะครับถือกล้องให้มีความนิ่ง นั้นเทคนิคของคนที่ถ่ายภาพส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นถ่ายภาพก็คือการจับกล้องยังจับไม่เป็นเลยนะครับไม่รู้จะจับยังไงบางคนก็จับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้ถามว่าจับแบบนี้มันผิดไหมก็ไม่ผิด นะครับ เพราะว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิด เราใช้ระบบกล้องที่เป็น auto ทั้งหมดนะครับอย่างตัวเนี้ย นะครับถ้าคนที่เล่นกล้องเป็นก็จะรู้ว่า เลนส์ตัวเนี้ย กับเลนส์ตัวเนี้ยนะครับกับเลนส์ตัวเนี้ยเหมือนกัน นะครับเพราะเป็นเลนส์รุ่นใหม่ ถามว่าเลนส์รุ่นใหม่มันคืออะไรเลนส์รุ่นใหม่มันก็คือมันไม่อนุญาต นะครับให้คุณเนี่ยเปลี่ยนค่ารูรับแสงหรือ aperture ที่ตัวเลนส์นะครับดังนั้น คุณก็สามารถทำได้แค่ zoom in zoom out แล้วก็ปรับโฟกัสนะครับอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ยอมให้คุณแค่ มีวงแหวน2วงนะครับวงนี้ก็โฟกัสวงนี้ก็ zoom in zoom out ตัวนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ตัวนี้เป็นเลนส์ fix นะครับเพราะนั้นก็อนุญาตให้คุณแค่ปรับโฟกัสแค่นั้นเอง ดังนั้นณปัจจุบันถ้าคุณจะถือกล้องแบบนี้นะครับถามว่าผิดไหมไม่มันก็ไม่ผิดเพราะว่า คุณเลือกถือกล้องตาม แนวความคิดที่ว่า จับธรรมดาเพราะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับตัวนี้แบบในอดีตมากมายนักนะครับเพราะว่าบางทีคุณอาจจะ พึงพอใจคุณใช้เลนส์ fix คุณก็จับแค่นี้ นะครับ แล้วการ auto focus ก็ปล่อยเป็นหน้าที่กล้องนะครับ แต่ถ้าเกิดในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราถือกล้องเราจำเป็นที่ต้องจับแบบนี้นะครับ เอามือขวาจับ มือซ้ายโฮแบบนี้ นะครับ เพื่อให้รับน้ำหนัก นะครับเพราะว่ากล้องสมัยก่อนจะมีลักษณะความหนักค่อนข้างมากแต่ปัจจุบันถ้าเกิดคุณจะถือกล้องแบบนี้ แล้วคุณจะจับแบบนี้ นะครับผมเห็นหลายคนจับนี้ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะอะไรครับเพราะว่ากล้องณปัจจุบันมันมีน้ำหนักเบา การ handle ด้วยมือขวามือเดียวเนี่ย นะครับมันก็สามารถที่จะประคองกล้องให้มีความนิ่งได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นการที่ คนคนหนึ่งจะถือกล้องแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับถือกล้องแบบนี้แล้วก็เอามือจับแบบนี้ก็ไม่แปลกเพราะกล้องมันเบาถึงแม้กล้องตัวนี้จะติดกริปก็ตามแต่มันก็ยังเบาอยู่ดีถ้าเราถือไม่นานมากนะครับแทนที่เราจะต้องเอามือประคอง อุ้งมือนะครับประคองเพื่อที่จะ รับน้ำหนักช่วยมือขวา แล้วก็ มือซ้ายก็นิ้วมือก็ปรับซูมแล้วก็ปรับโฟกัสก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะนั้นตัวการใช้งานกล้องเนี่ยหรือวิถีทางเนี่ยมันก็ขึ้นกับ คุณลักษณะนะครับของ เทคโนโลยีแล้วก็ ความต้องการในการใช้งาน และอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกล้อง ที่ใช้เซ็นเซอร์ Micro Four Thirds หรือว่ากล้องที่ใช้ เซ็นเซอร์ APS-C หรือแม้กระทั่ง Full Frame ก็ตามนะครับ เขาเรียกว่ามันจะมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือ กล้องทั้ง 3 ตัวนี้จะทำงานได้ดีในจุดเดียวกันก็คือจุดที่มีแสงเพียงพอ จุดที่มีแสงเพียงพอ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้กล้อง Micro Four Thirds เอง หรือว่า APS-C นะครับซึ่งก็จะอาจจะมีข้อจำกัด ในเรื่องของเซ็นเซอร์มีขนาดเล็กดังนั้น ถ้าคุณอยากได้ภาพที่ออกมาดีคุณก็ต้อง เข้าใจหลักการของทฤษฎีแสงก่อนนะครับว่า แสงปริมาณเท่าไหร่ที่ทำให้ไป trig ทำให้ตัวเซ็นเซอร์ของคุณนะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเซ็นเซอร์ของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเซ็นเซอร์ที่รับแสงโดยตรง มันจะต้องมีตัวเลนส์มาเป็นตัวบล็อกนะครับเพื่อกำหนดหรือ control รูปแบบของแสงและรูปแบบของภาพ นะครับแต่เนื่องจาก จำนวนชิ้นเลนส์เนี่ยนะครับนอกจากมัน จะมีผลต่อรูปแบบของแสงและรูปแบบของภาพด้วย มันก็จะมีในเงื่อนไขของการบิดเบือนนะครับเพราะเลนส์มันก็จะมีความบิดเบือนของแสงด้วย นั้นการบิดเบือน บวกกับการ distortion นะครับ distortion ก็คือแสงเวลาผ่านเข้าไปในที่เลนส์นะครับแล้วออกมา ไปกระทบเซ็นเซอร์มันก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นกับคุณลักษณะของเลนส์นะครับว่า เลนส์เนี่ยมัน เขาเรียกว่า มีค่ารูรับแสงนะครับเปิดกว้างได้มากที่สุดเท่าไหร่ ยิ่งเปิดกว้างมาก ก็ยิ่งดีมากในแง่ของการรับแสงนะครับแต่มันยิ่งเปิดกว้างมากมันก็ไม่ใช่ดีเสมอไป เพราะอะไรครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปยกตัวอย่างง่ายๆเวลาคุณอยากถ่ายรูปหมู่ ให้ชัด นะครับถามว่ารูรับแสงกว้างมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ครับแต่น้อยเพราะว่าอะไรครับเวลาที่คุณถ่ายภาพหมู่หรือคุณต้องการให้ภาพเนี่ย มีความชัดทั้งภาพนะครับ รูรับแสงกว้างเกินไปก็ทำให้การโฟกัสเนี่ยมันไปโฟกัสแค่จุดใดจุดหนึ่งหรือที่ระนาบใดระนาบหนึ่งนะระนาบที่อยู่ใกล้กว่าหรือระนาบที่อยู่ไกลกว่า มันก็จะมีเขาเรียกว่าจุดที่เรียกว่า out of focus มันก็จะไม่ชัด นะครับดังนั้น การที่เราได้เลนส์ดีๆมาสักเลนส์หนึ่งที่บอกว่าเปิดรูรับแสง ได้ 1.4 หรือ 1.0 แน่นอนครับมันก็ดีในการที่ทำหน้าชัดหลังเบลอหรือทำให้หลังละลายได้แต่มันก็ไม่ดีในแง่ของการถ่ายภาพหมู่ นะครับนั่นก็ต้องคำนึงถึงด้วยดังนั้นเวลาคนที่ซื้อกล้องมาเนี่ยเราอยากจะเอากล้องเนี่ยไป ทำประโยชน์ลักษณะการรับงานเนี่ยนะครับ เวลาที่เราบอกถึงเราอยากจะเอากล้องไปรับงานเนี่ย คนที่ส่วนใหญ่นะครับที่อาจจะ ที่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะบอกคล้ายๆกับโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะคิดวนเวียนอยู่แค่ว่า โตขึ้นอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นทหารอยากจะเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเป็นคุณหมอนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอาชีพมีความหลากหลายมากกว่านั้นดังนั้นตัวกล้อง หรือลักษณะการใช้งานมันก็ขึ้นกับ ความคิดสร้างสรรค์หรือการนำไปประยุกต์ใช้งานของตัวผู้ใช้ นะครับถามว่าคนที่ใช้กล้อง Micro Four Thirds เนี่ยจะต้องสูญพันธุ์ไหมผมบอกได้เลยเป็นไปได้ยาก เพราะณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับถ้าเราบอกว่ากล้อง full frame ดีที่สุดแต่ทำไม กล้อง full frame ถึง ถึงไม่ใช่ครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด ทำไมกล้อง APS-C ถึงครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด นะครับ แล้วรองลงมาก็คือ Micro Four Thirds แต่ Full Frame เนี่ยก็ยังไม่สามารถครองการตลาดได้ อันดับแรกเป็นเรื่องของราคา นะครับ ถ้าคนบอกว่าก็ราคามันแพงไง ก็ถูกนะครับ ราคามันก็แพง นะครับ คนก็จับต้องไม่ได้ มันก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราอยากที่จะใช้กล้องตัวหนึ่งเพื่อรับงาน จริงๆแล้วผมมองว่า APS-C เนี่ยมันก็เพียงพอ นะครับต่อการใช้งาน เพราะบางทีเนี่ย หลักของการถ่ายภาพโดยทั่วๆไปก็คือ ความรู้ ความเข้าใจ และการประยุกต์ใช้งาน นะครับ ของช่างภาพเนี่ย มันมีผล ต่อ ลักษณะของ output หรือภาพที่ออกมาเนี่ย เกิน 70% นะครับ บางคนก็ 70 บางคนก็ 80 บางคนก็ 90 แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์หรือ device นะครับ อุปกรณ์ก็อาจจะช่วยอำนวยความสะดวก ทำให้ คนที่เดินทางไปด้วยกัน 3 คน คนแรกใช้กล้อง Micro Four Thirds คนที่ 2 ใช้เซนเซอร์ APS-C คนที่ 3 ใช้ Full Frame เวลาอยากจะไปถ่ายภาพที่ Victoria Bay นะครับอ่าววิกตอเรียของที่ฮ่องกง อยากจะไปดูแสงนะครับ คนแรกใช้ Full Frame หยิบเลนส์ขึ้นมานะครับเผอิญ Full Frame เนี่ย มีเงินซื้อ Full Frame นะครับ แต่ไม่มีเงินซื้อเลนส์ fix ก็จะใช้ เลนส์ kit แทน แต่คนที่ใช้เซนเซอร์ APS-C นะครับ ด้วยกล้องที่ถูกกว่าและเลนส์ที่ถูกกว่านะครับเลนส์50 f 1.8 นะครับ ก็ทำให้ ลักษณะการถ่ายภาพที่ออกมาเนี่ย นะครับ มีความใกล้เคียงกัน เพราะว่า f ที่ต่ำกว่านะครับ ทำให้ ความเขาเรียกว่า trade off ระหว่างคุณภาพของภาพในการที่กล้องตัวนี้จะดัน ISO ให้สูง แต่กล้องตัวนี้ ก็ดัน ISO ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า นะครับ แต่มันก็จะไปถูก distortion หรือ distort ด้วย lens นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ kit ซึ่งจะมีการกินแสงที่มากนะครับ สตาร์ทที่ 3.5 ส่วนคนที่พกเซนเซอร์ Micro Four Thirds ไปก็บอกว่าคุณก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย เขาคงไม่สามารถจะได้ภาพหรอก แต่เอิญคนคนนั้นเนี่ยเขาเอาแฟลชไปด้วยนะครับเขาเอาแฟลชไป นะครับ ถามว่าเอาแล้วแฟลชมีประโยชน์อะไร ในการถ่ายภาพ แสงสีเสียง นะครับ แน่นอนครับในแง่ของการถ่ายภาพแสงเนี่ย รูปแบบของแสงเนี่ยตัวกล้อง ตัวเซนเซอร์ Micro Four Thirds ก็จะมีจุดด้อยนะครับที่ต้องการแสงเยอะ แต่การเอาแฟลชไปก็อาจจะช่วย ในบางมุมในบางกรณีที่ต้องการถ่ายภาพคน นะครับ ร่วมกับตัว background object ถ้าเขารู้หลักการและวิธีการในการยิงแสงที่ถูกต้อง หรือเขานำขาตั้งกล้องไปด้วย นะครับ เพื่อทำให้การถ่ายภาพมันมีความนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะเก็บภาพนะครับภาพพลุได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น รูปแบบเนี่ยของการถ่ายภาพเนี่ยมันขึ้นกับ วัตถุประสงค์ของตัว ตากล้องหรือผู้ใช้งานมากกว่าที่จะมาเลือกอุปกรณ์นะครับผมเข้าใจว่าหลายคนผมก็เข้าใจว่าอุปกรณ์มันดีหมดแหละนะครับผมเคย discuss กับเพื่อนๆ แบบขำๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรว่า เฮ้ยกล้องตัวไหนที่มันเหมาะมันดีมากที่สุด เพื่อนๆผมที่เป็นเล่นถ่ายเล่นกล้องโดยส่วนใหญ่ก็จะให้ไป full frame นะครับให้ไป full frame แต่เนื่องจากผมก็จะมีเพื่อนหลายๆวัยหลายๆอายุนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าวิชาชีพ นะครับที่ ทำอยู่หลายวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะครับสอนนะครับทางด้าน วิชาทางด้านวิศวกรรมหรือไม่นั่นก็คือบทบาทหนึ่งก็จะเจอกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่คนที่ชอบเล่นกล้องเหมือนกันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง หรือกลุ่มคนที่เป็น นักลงทุนนะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนั้นแต่ละกลุ่มก็จะมีความคิดที่แตกต่างกัน ผมเคยเอาคำถามยอดที่ไปถามนะครับกลุ่มคนที่ เขาเรียกว่าเป็น engineer ไปถามเขาว่า เนี่ย กล้องตัวไหนน่าเล่นกลุ่ม engineer จะเป็นกลุ่มที่ มีความคิดที่ค่อนข้างแตกต่างกันเขาก็บอกว่าก็ มี budget เท่าไหร่นะครับความต้องการอะไรเป็นอันดับแรกก็ซื้ออันนั้น กลุ่ม engineer โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ากลุ่ม engineer เนี่ย เราก็ถูกสอนมานะครับให้คิดอะไรเป็นตรรกะ นะครับตรรกะแต่ตรรกะนั้นน่ะมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลแล้วก็งบประมาณ นะครับเราเชื่อเราไม่เถียงหรอกครับว่า full frame มันดี แต่ว่างบประมาณหรือการลงทุนต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสม ผมลองไปถามกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มช่างภาพ โดยส่วนใหญ่ก็มีหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเขาเรียกว่าถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกนะครับมีงานประจำอยู่แล้วเป็นเจ้าของกิจการ หรือคนที่ซีเรียสในเรื่องของการถ่ายภาพ นะครับถ้าเราไปถามคนในกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่า full frame ดี แต่ถามว่าเอาถ้า full frame ดีแล้ว แสดงว่าคุณสมบัติของ full frame มันดีกว่าใช่ไหมคุณถึงเลือก full frame เขาบอกว่าใช่ผมก็ย้อนกลับไปว่า แล้ว ที่เจอกันเนี่ยขับรถอะไรมาบางคนก็บอกว่าขับ โตโยต้า Vios มาบ้างบางคนก็ขับว่า ขับ Altis มาบ้างผมก็ถามอ้าวทำไม ไม่ขับ Camry ล่ะ ทำไมไม่ขับเบนซ์ล่ะ เขาบอกจะทำได้ไงในเมื่องบประมาณไม่พอ นะครับหลายคนก็พูดแบบนั้นหลายคนก็พูดว่า จะขับได้ยังไงในเมื่อ Camry มันคันใหญ่ที่บ้านที่จอดมันเล็กแคบ Vios ก็พอแล้วบางคนก็บอกอุ้ยจะซื้อคันใหญ่ไปทำไมล่ะ ก็ในเมื่อ บ้านกับที่ทำงานห่างกันนิดเดียวเองนะครับ เดินไปก็ได้นั่งรถไฟฟ้าไปก็แค่2สถานีไม่เห็นจำเป็นจะต้องซื้อรถคันใหญ่ให้มันสิ้นเปลืองเลยเห็นไหมครับว่าถ้าเราใช้หลักการของเหตุผลเนี่ย เข้ามาจับ นะครับเข้ามาจับกับในทุกๆสิ่ง ในชีวิตของเรา นะครับเราคงจะได้คำตอบ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยกล้องรุ่นไหน เซ็นเซอร์แบบไหน เลนส์แบบไหนมันเหมาะกับการใช้งานของเราจริงๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ถ้าคนบอกว่าถ้าคนที่เล่นกล้องอยู่ในบอร์ดมาเห็น กล้อง full frame จับคู่กับเลนส์ kit ก็จะบอกทันทีเลยว่าอุ้ยมันไม่ดีหรอกเลนส์ kit มันแย่มันห่วย ถ่ายรูปได้ไม่ดีทำไมคุณไม่ไปเล่น GM ล่ะทำไมคุณไม่ไปเล่นตัว เลนส์ fix ล่ะนะครับ ตัว55ไปเล่น อะไรนะครับหลายอย่างหรือคนบอกว่าอ้าวทำไม 1.8 ไม่ดีทำไมคุณไม่ไปเล่น 1.4 ล่ะหรือไปเล่นขอบแดงไปเลยดังนั้นวิธีการนะครับในการให้ข้อมูลหรือรับข้อมูลเนี่ย ส่วนตัวคนที่รับ ข้อมูลเนี่ย ก็ต้องเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณ หรือไม่ก็เราใช้คำว่ามีทักษะ ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งทักษะในศตวรรษที่ 21 มันก็จะหมายถึงระบบการคิดนะครับคิดอย่างเป็นระบบ คิด อย่างสร้างสรรค์และคิดอย่างมีวิจารณญาณดังนั้นเวลาที่เรารับข้อมูลผมเชื่อว่า ถ้าเกิดเรานั่งเข้าเว็บบอร์ดนะครับโดยปราศจากความคิด นะครับถ้าคุณเข้าเว็บบอร์ด Sony แล้วคุณคิดไม่เป็น นะครับสิ่งที่คุณจะ กล้องที่คุณจะได้โมเดลออกมานะครับถ้าคุณไม่ได้ Sony A7 Mark III บวกกับเลนส์ GM คุณก็จะถูก motivate ให้ไปเป็น Sony A7R Mark III บวกกับเลนส์ GM คุณภาพสูงนะครับคุณจะได้ format นั้นออกไป ถ้าคุณเข้าไปก็ ไปห้อง Canon ผมเชื่อว่า ถ้าคุณไม่มีวิจารณญาณและไม่มีจุดยืนของตัวเอง เวลาคุณเข้าไปผลลัพธ์ที่ออกมานะครับคุณก็จะได้อะไรครับ กล้อง EOS R บอกเลนส์เทพ หรือไม่ก็ได้ 5D Mark IV หรือไม่ ถ้าคุณถูก motivate สุดๆโดยไม่มีเหตุผลคุณก็จะได้ 1DX มา โดยในบางครั้งคนที่ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าจะเอากล้องไปใช้ทำอะไรเพราะโดยปกติ หลายคนก็ซื้อกล้องเหมือนซื้อคอนโดครับ คอนโดราคาแพงมากมีระเบียงที่สวยงาม นะครับแต่ไม่มีเวลาออกไปนั่งที่ระเบียงเพราะอะไรครับเพราะว่างานยุ่งมาก ออกไปทำงานแต่เช้ากลับมาตอนดึก กลับมาถึงคอนโดก็หลับปุ๋ย คอนโดดีๆวิวสวยๆมี terrace ที่สามารถส่องไป ดูวิว ที่สวยงามได้ก็ไม่มีเวลาหรือบางคนว่ามีวิวที่สวยงามแต่ว่ากลัวความสูงก็ไม่สามารถที่จะ ออกไปที่ terrace เพื่อจะดูบรรยากาศรอบๆได้อยู่ดีดังนั้นการเลือกกล้องจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นกับ วัตถุประสงค์ของการใช้งานเราแล้วก็ความพึงพอใจ ดังนั้นการเลือกกล้องเนี่ยนะครับผม แนะนำว่ามันควรจะมีองค์ประกอบอยู่3หลักด้วยกันซึ่ง3หลักเนี้ยผมก็ นำมาจากแนวความคิดเขาเรียกว่าคิดเป็นนะครับของดร.โกวิท วรพิพัฒน์นะครับก็คือหลักการของการคิดเป็นนะก็คือคิดอย่างไร ให้มีความสุขนะครับคิดอย่างไรให้มีความสุข โดยองค์ประกอบของความสุขนั้นก็จะประกอบไปด้วย3องค์ประกอบด้วยกัน ก็คือ ความรู้และประสบการณ์ของตัว เรานะครับซึ่งความรู้และประสบการณ์ของตัวเราเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเพราะแต่ละคนเนี่ยเติบโตมาแตกต่างกันการศึกษาแตกต่างกันมีสังคมที่แตกต่างกัน เรียนรู้แตกต่างกันนะครับก็จะได้ เป็นตัวเราคนละแบบจากนั้นองค์ประกอบที่2นะครับองค์ประกอบด้านสังคม สังคมอะไรครับสังคมรอบตัวเราเนี่ย ถ้าสังคมรอบตัวเรา เป็นแบบใดแบบหนึ่งนะครับมันก็จะมีผลบางส่วน ที่ทำให้ระบบความคิดของเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไปตามสังคมก็เหมือนกับคนที่ ถ่ายรูปโดยไม่เคยเข้าบอร์ดเลย กับคนที่ถ่ายรูปโดยเข้าบอร์ดประจำ ก็จะมีความคิดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่แตกต่างกัน นะครับและสุดท้าย นะครับ องค์ประกอบทางด้านวิชาการ วิชาการเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับวิชาการจะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้ แนวความคิดหรือการคิดเป็นเนี่ยนะครับได้ผลลัพธ์ที่มีความสุขแล้วก็พึงพอใจในช่วงเวลานั้นๆแต่ก็ไม่หมายความว่าเราได้ solution ของการคิดเป็นแล้ว ในวันนี้นะครับในอีก1เดือนข้างหน้าหรือ2เดือนข้างหน้า หรือแม้กระทั่งในวันพรุ่งนี้เองความคิดนั้นจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าเมื่อองค์ประกอบนะครับไม่องค์ประกอบส่วนตัวของเรา องค์ประกอบทางด้านสังคม หรือความรู้ทางด้านวิชาการมันเปลี่ยนแปลงไป ความคิดหรือความสุขที่ได้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ดังนั้น ย้อนกลับมาที่คำถามว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร คุณก็คงได้คำตอบแล้วว่า มันคงไม่ใช่ Full Frame นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายแต่มันคงจะเป็น อะไรที่ เหมาะสม กับอะไรครับ สิ่งที่เป็นตัวเรา ชีวิตเรา แล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่มากที่สุด เพราะถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าในชีวิตต้องการเลือกที่จะเป็น the best นะครับก็คือถ้าถ่ายรูปก็ต้อง full frame แล้วก็ต้องย้อนกลับไปว่าเอา แล้วบ้านที่คุณอยู่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ รถที่คุณขับรุ่นอะไร นาฬิกาที่คุณใช้เป็นอย่างไร มหาลัยที่คุณจบเป็นอย่างไร ภรรยาคุณสวยไหม นั้นเป็นไปไม่ได้ที่คนที่เลือกกล้องที่เป็น the best จะต้องทำทุกอย่างในชีวิตให้เป็น the best เช่นกัน บางครั้งคนที่ใช้กล้องนะครับ APS-C หรือ Micro Four Thirds อาจจะมีรสนิยมในการใช้รถที่ดีเยี่ยมดีเลิศแตกต่างจากคนที่ใช้กล้อง full frame ก็เป็นไปได้ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเลือกกล้องที่เหมาะกับตัวเอง เหมาะกับการใช้งาน แล้วก็การตัดสินใจนะครับ คิดตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้นึกถึงหลักการคิดคิดเป็นของดร.นะครับโกวิทวรพิพัฒน์ก็คือ คิดเป็นบนพื้นฐานของตนเอง คิดเป็นบนพื้นฐานของสังคม แล้วก็คิดเป็นบนพื้นฐานของวิชาการ แค่นั้นเราก็จะมีความสุขแล้วครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามขอบคุณสำหรับคำถามมากมายนะครับ ที่เป็นไอเดียในการจัดทำวิดีโอในแต่ละชุด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ